เอาแล้วครับผมก็นะขอสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับคนดูผมก็จะมาเล่นเซตสกิลคอมโบสุดโหดนะครับคนดูบอกได้คำเดียวว่าเซตสกิลนี้นะครับโคตรโหดลงแรงโคตรดีนะครับจะเป็นเซตอะไรไปไม่ได้นอกจากเซตเด้งโล่เด้งเลือดนะครับคนดูเซตนี้คือแบบแบกเพื่อนแบกทีมได้แบบชิวๆนะโอเคเดี๋ยวจะพาไปดูสกิลตัวละครกันนะครับว่าผมใช้ตัวอะไรกันบ้างนะแล้วกดเข้ามาดูดิก็จะเป็นสกิลคอมโบนะมีทั้งเด้งเลือดนะครับคุณดูแล้วก็เด้งโล่นะแล้วก็ถึกด้วยนะเซตนี้จะมีตัวอะไรกันบ้างนะตัวแรกนะครับคนดูก็จะเป็นตัวของฟอร์ดนะตัวนี้ก็จะฟื้นฟู HP ขณะถูกโจมตีโคตรโกงตัวต่อมาก็จะเป็นซานินะคนดูตัวนี้ก็เมื่อเรากดใช้สกิลนะครับเราจะได้รับโล่นะแล้วก็จะเป็นลูกูเอต้าตามมานะครับคนดูก็จะได้รับคาโล่สูงสุด45หน่วยนะตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทัสซิยะสุดหล่อสุดเฟี้ยวของเรานั่นเองเอาไว้พุ่งชาร์จพุ่งออกได้แบบฟรีๆเลยนะคนดูโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยดีกว่าว่าเซตสกิลนี้จะโหดจะโกงจะเกรียนขนาดไหน
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Free Fire ราคาถูกต้องนี่เลย CookieLand Shop บริการเติมเกม Free Fire ราคาถูก ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยต้อง CookieLand Shop เติมเกมไว 100% จดบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ
และจังหวะนี้เราก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับกระโดดมาที่เมืองอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ยแล้วเหมือนจะมีคนว่ะเดี๋ยวเราหาปืนกันก่อนนี่โอ้โหคนดูเจอของดีว่ะ XM8 นะแล้วเหมือนจะมีคนยืนอยู่ข้างหน้าจังหวะนี้เน็ตหลุดละน้องเรียบร้อยแล้วได้มาคิวหนึ่งแบบฟรีๆนี่ไง อยู่ๆก็ได้คิวฟรีเฉยเลยนะครับ นี่ได้ปืนชาร์จมาด้วยนะคนดูโอ้โหของดีทั้งนั้นเลยนะครับเมืองนี้เดี๋ยวเราจะฟาร์มเมืองนี้กันแบบชิวๆนะตอนนี้คือมีแค่นี่หมวก2กับเกาะ2นะครับคนดูไม่รู้ว่าเมืองนี้มีคนอีกหรือเปล่าก็ต้องระมัดระวังกันสักหน่อยนะดูดิสังเกตได้ว่าตอนนี้ผมจะมีโล่อยู่ที่15หน่วยนะครับก็เป็นเซตสกิลของลูกูเอต้านะครับคนดูก็สังหารมาคิวนึงแล้วไงถ้าสังหารได้3ก็3คิวก็จะได้45หน่วยนะครับคนดูบอกได้คำเดียวว่าเซตสกิลนี้นะครับทั้งชาร์จนะทั้งระยะไกลนี่คือแบบได้หมดนะดูดิขนาดเผลอกดเกาะนะดูดิดูเกาะผม90หน่วยนะโคตรโหดเซตนี้นะคนดูลองไปเล่นกันดูได้นะเอาไว้แบบแบกลงแบกแรงแบกธงแบกทีมอะไรเงี้ยได้หมดโอ้โหแล้วเจอของดีว่ะเป็น เหรียญ500โอเค ได้เหรียญมาแบบนี้ก็ต้องซื้อของกันสักหน่อยซื้อมาให้หมดแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างหน้าจังหวะนี้ยังไงโดน XM8 รัวไปตามด้วยโทก้อนมาดิมาดิ เว้ยมาดิมาดิลินนะลินนะนี่ไงโดนโทก้อนปาสดุไปดิครับน้องชายไม่รู้ว่าเป็นตัวเดิมหรือเปล่านะที่มันเน็ตหลุดอะเมื่อกี้
Double kill.
<laughs> โอเคเราได้มาคิวเราได้มา2คิวแล้วนะตอนนี้คนก็เหลืออยู่40คนว่ะคนดู ของค่อนข้างที่จะพร้อมแล้วนะครับมีทั้งเกาะ3แล้วก็จะเป็นหมวก3นะเดี๋ยวเราก็จะตามล่าหาคิวแบบชิวๆดีกว่านี่ก็จะเปลี่ยนเป็นเพิ่ม ice wall นะคนดู เอาจริงๆคือสร้าง ice wall ไวแม่งแทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับเริ่มเหมือนจะมีคนยิงกันว่ะ จังนี้ต้องรีบเข้าไปเล่นนะก็เดี๋ยวเข้าไปหล่อยเลยนะกันได้เวลาฮีโร่นะเนี่ยจังหวะนี้ไม่รู้ว่ามันยิงกันตายไปหรือยังนะคนดู เดี๋ยวสำหรับเราก็ต้องรอดังรอดงรอดักสักหน่อยอ้าวน้องชาย มาดิครับ
Triple kill.
นี่ไงหัวลูสหัวลูสเองจะไหวกับ XM8 พี่ละครับไอ้น้องพี่มันคมนะ โอ้โหของดีของดีของดีเฮ้ยนี่มันเล่น XM8 เหมือนกันโอ้โหนี่ไงชิปองชิปอัพนี่คือมีหมดนะครับคนดู ก็เสริมเกราะไปก่อนแล้วกัน โอเคตอนนี้ได้มา3คิวแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะตามล่าหาชิวๆซึ่งในเกมนี้นะครับเราจะได้ที่1หรือเปล่านะครับคนดู ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับคนดูเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเหมือนข้างหน้าจะมีคนจังหวะนี้เปิดไป 2-3 หน่วยรู้สึกจะเจ็บจัดนะแล้วก็นี่ไงนี่ไงเป็น 2-3 เม็ดเม็ดละ 20-30 หน่วยยังไง ยังไงจังหวะนี้ แล้วมานั่งพันโยงพันยาแบบนี้ก็เอา น้อยน่ะไปกินเม็ดหนึ่งเฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยรีบเข้าใจโอ้ยโดนระเบิดโอ้ my gosh ตัวนี้มันหนีไปไหนแล้ววะเฮ้ยหนีไปไหนแล้วคนดูเฮ้ยมันหาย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  อยู่หลังนี่เองอยู่หลังนี่เองเรียบร้อยนี่ไง
Quadra kill.
คิวฟรีอีสปอร์ตอีกแล้วนะครับคนดู เนี่ยถือว่าโอเคเลยนะเซต skill นี้นะครับคนดูตายยากนะเซต skill นี้ลองไปเล่นกันดูได้นะครับคนดู เป็นเซต skill ที่ผิวมีทั้งความถึกนะแล้วก็มีทั้งผิวแล้วก็เด้งเลือดเด้งเลือดนี่คือของฟอร์ดนะ บอกได้คำเดียวว่าไหวหมดอ่ะจริงๆผมอยากจะกด 2-1 นะคุณดูแต่คะแนนไม่ถึงคะแนนความดีไม่ถึงโดนรายงานโอ้ my gosh ไปเดี๋ยวเราก็จะตามล่าหาคิวที่เมืองนี้นะไม่รู้ว่าเมืองนี้มันชื่อว่าเมืองอะไรคือผมไม่ค่อยได้เล่น map นี้สักเท่าไหร่นะ map นี้คือที่แรกคือมันจะเอาออกไปไม่ใช่เหรอวะคนดูที่แรกอะเมืองเนี้ยเอ้ยข้างบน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 มีคนโอ้โหกำลังเพลินๆเลยแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ข้างบนจังหวะนี้นี่ปาไอซ์ปาไอซ์ไป2เม็ดปาไอซ์ไปเม็ดหนึ่งแล้วก็ปาระเบิดละลาย ice wall เฮ้ยแล้วเหมือนศัตรูจะทำการวิ่งออกมามาดิ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนผมเห็นมันจะกระโดดไปนะคนดู เฮ้ยมันหนีไปไหนแล้วอะโหไวเกิน เฮ้ย เฮ้ยมันโดดไปแล้วนะคนดูเฮ้ยมันโดดแท่นกระโดดไปแล้วไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนอยู่แถวไหนอยู่หลังเฮ้ยเจอมาดิ เดี๋ยว โผล่มาดิโอ้ยมาแรงมาแรงมาแรงใจเย็นใจเย็นพันยาก่อนไอ้น้องใจเย็นนะ เดี๋ยวขออนุญาตพันยาก่อนไอ้ตัวนี้มันเล่นปืนอะไรวะคนดูอย่างแรงเลยนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจาะ ice wall เจาะ ice wall เดี๋ยวพันยาใหญ่ก่อนมาดิ นี่ไง เองมานั่งยงนั่งย่ออะไรแถวนี้ เองรู้ไหมว่าพี่เล่นปืนอะไร เองรู้จัก XM8 ไหมน้อง นี่ไง ปืนที่คมที่สุดในเกม Free Fire นะตอนนี้ และตอนนี้คนก็เหลือ 29 คนแล้วว่าคนดู คนยุบไวอยู่นะสำหรับโซโล่ แล้วก็จะตั้ง ice wall ไป 2 ทิศทางนะ เอาจริงๆในการเล่น rank เราต้องอย่าประมาทนะครับคนดูเพราะว่าคนแม่งมีทุกทิศ เอาจริงๆ คือคนแบบเยอะจัดนะ เราก็ต้องแบบ safe safe สักหน่อยนะ คือเราต้องตั้ง ice wall หลายทิศทาง ถ้าตั้งทิศทางเดียวนั่งฟาร์มคงฟาร์มของก็โดนนี่ไง โดนเหม่งเข้าไปทีนึงนะคนดู อาจจะ rank ลบได้นะคนดู มา ตอนนี้ได้มา 5 kill ตอนนี้คือลูกูเอต้าผมทำงานสูงสุดแล้วนะ ก็จะเป็นได้มา 3 kill ก็จะเป็น 45 หน่วยนะ ดูโล่ดิ ก็จะเป็น 45 แล้วถ้าได้ไอตัวที่มันเสริมเกราะมันจะบวกโล่อีก 20 ก็จะเป็นเท่าไหร่นะ 65 ดูดิ และกดเกาะอีกคือแบบ100บวกได้หมดทุกตัวนะคนดู โอเค ไม่รู้ว่าเมืองนี้มันคนหมดไปหรือยังนะ ที่แรกเมืองนี้คือเขาว่าไงนะ GM จะเอาออกเหรอ ดูดิ อยู่อย่างนานเลยนะ ไม่เอาออกนะ เพราะว่าวัยรุ่น FF หรือว่าเด็กๆน้องๆหนูๆนี่คือแบบชอบ map นี้กันมาก เอาจริงๆผมก็ชอบเล่น map นี้นะคุณดู เพราะว่า map มันสวยดี แล้วก็เป็น map ที่มันผมชอบสีม่วงด้วยไงดูดิ มันก็เป็น map ที่ค่อนข้างจะมีสีสันทำให้เราแบบน่าเล่นขึ้นนะ map นี้ และจังหวะนี้ผมก็ไม่สนใจนะคุณดูเปิดตาล่าเลยนะ แล้วเหมือนจะเจอคนอยู่ข้างบน คนยุบไวอยู่นะ เหลือ23 คน ไม่รู้ว่าไอตัวนั้นมันอยู่ตรงไหน เราจะไปตามล่าหา เฮ้ย ตกใจหมด โอ้โหนึกว่าใคร กล่องศพ เฮ้ย มันยิงกัน มันยิงกัน มาดิ จังหวะนี้ยังไง จังหวะนี้ เฮ้ย ติดสานี้ ติดสานี้ คนดูเอา เฮ้ย โอ้ย มันตายคู่อ่ะ โอ้โห ไม่งั้นเราได้ kill ฟรีแล้ว คนดู 7 kill นะ เมื่อกี้แบบมันกำลังยิงกันแบบนัวๆเลยนะ โอ้ ลัดไม่ทันเฉยเลย ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะไปฟาร์มศพมันดีกว่าวะ เดี๋ยวไปฟาร์มศพกันดีกว่า ว่าจะมีของดงของดีอะไรหรือเปล่านะ ผมอยากเล่นเป็นซองยาวว่ะคนดูเกมเนี้ยมีปะ เดี๋ยวจะหาซองยาวดีกว่า แล้วก็นี่ฟาร์มก่อน โอ้โห มีอะไรบ้าง เฮ้ย ซองยาวมาจริง ดูดิ เฮ้ย ได้ซองยาวเฉยเลย แล้วจะเป็นชิบะนะ skin ผมเป็นซองชิบะ บอกได้คำเดียวว่าชิบะโหดจัด ยิงอย่างแรงนะคนดู ตอนนี้คนก็เหลือ 15 โอ้โห ดูดิ คนยุบไวนะ ผมได้มา 5 kill เอง เอาจริงๆผมต้องได้สัก 10 kill นะ เกมนี้คนดูฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ฝากเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์นะครับคนดู ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกันด้วยนะครับคนดูตอนนี้ก็ผู้ติดตามผม 4,000 คนแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับ ที่คอยสนับสนุนคอยกดไลค์กด Subscribe ให้กับพี่นะ แล้วก็คอยดูกันตลอดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมา 4,000 Subscribe แล้วเหมือนจะมีคน ยังไง ยังไงมาดิมาดิมาดิโอ้โหเอ้ยโอไลออนเหรอน้องโอไลออนเหรอมาดิ นี่ไงปะโอ้โหโดนตัวเองโดนตัวเองมาดิมาดิยังไงเอ้ยอันนี้มันเล่นปืนอะไรครับเนี่ยโผล่มาแบบนี้ก็หัวแตกดีครับไอ้น้อง รู้จัก XM8 พี่ดวง D4X ไหมนี่ไงคมเกิน เฮ้ยโอ้โหผมว่าจะมาอัพลูกซองยาวพอดีนะครับคุณดูแล้วเราไม่ต้องอัพแล้วนะดูดิเราได้เป็นซองยาวเลเวล3นี่ไงของดี Free Fire ก็เก็บมานะ เกือบไอ้นี่แล้วนะคุณดูเกือบไปอัพซองยาวแล้วนะ แล้วก็แซดนี่ไงไปหาคนยิงดีกว่านะคนดู ตอนนี้คนก็เหลือ9คนแล้วนะคือได้มา6 kill แล้วเราก็จะไปหาคนแบบเรื่อยๆไม่รู้ว่าเมืองข้างหน้ามันจะมีคนหรือเปล่าเฮ้ยข้างหน้าโอ้ยตกใจหมดก็จะเป็นศพนะนึกว่าคนเอาจริงๆระยะไกลแม่งนึกว่าคนมันนั่งอยู่นะคนดู เมื่อกี้คือผมเล็งไปเลยโอเค ตกอกตกใจเอ้ยมี airdrop ตกลงมา คือเราไม่ต้องการแล้วนะเราได้ทั้งเกราะ4แล้วก็หมวก3ตอนนี้คือพร้อมปะทะพร้อมบวกพร้อมนัว เซต skill นี้โกงหรือเปล่าฝากคอมเมนต์กันมาบอกกันด้วยไหนใครเคยเล่นเซต skill นี้ลองคอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะใครอยากให้พี่เล่น skill อันไหนก็คอมเมนต์กันมาบอกใต้คลิปได้นะครับคนดูว่าเฮ้ยพี่ลองเล่นเซต skill นี้หน่อยนะครับมันโกงมากโอเค ก็ลองดูนะครับว่าเซต skill ไหนมันโกงก็ลองคอมเมนต์กันบอกใต้คลิปได้นะคนดูเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับว่ามันจะโกงจริงหรือเปล่า มาเมืองนี้มีคนหรือเปล่าไม่รู้นะก็เดี๋ยวเราจะอยู่แถวนี้ก่อนสักพักถ้าไม่มีคนเราก็จะดีดไปนะ นี่ไม่น่าจะมีอ่ะไปละโชคดี bye bye มาดิเฮ้ยมีคนว่ะเดี๋ยวจังหวะนี้ซองยาว เอาไปเม็ดหนึ่งเฮ้ยโดลัสคุณดูโอ้ gosh โดลัสมาดิมาดิมาดิไอเสื้อขาวไอเสื้อขาวเองร้านพี่เหรอ เองร้านพี่เหรอไอ้น้องโอ้โห เก็บของครับเก็บของชิวๆไปนี่แล้วก็เก็บของมานะแล้วตอนนี้คนก็เหลือ5คนว่ะไหนดูศพนี้ดิมีอะไรดีๆหรือเปล่านะ เมื่อกี้กับได้คิวตัวนี้แล้วนะคนดูคือแบบโดนลัดเฉย คือตอนนี้ผมก็ได้มาแค่7 kill เองอะโอ้โหอย่างน้อยนะปกตินี่คือต้องได้สัก10 kill แล้วนะ แต่เดี๋ยวเราก็จะโอ้ยติดบิ๊กฟุต เอ้ยคนมันไปไหนหมดครับเนี่ยตอนนี้คนเหลือแค่5คนเองนะครับแล้วคือดูดิ วงก็ถือว่ากว้างอยู่นะ แล้วก็จะวิ่งตามล่าหาคนกันเลยดีกว่าแบบยาวๆนะ ก็ บอกได้คำเดียวว่าพร้อมบวกมากๆตอนนี้ ไม่รู้ว่าเมืองข้างบนมีคนหรือเปล่าเฮ้ยแล้วใครดูผมครับเนี่ย4คนเฮ้ย อายมา4คนนี่มัน4กุมารหาญกล้าปะครับเนี่ย4กุมาร 4กุมารดูพี่ทำไมโดนพี่ยิงหัวเหรอ เมืองนี้มีคนหรือเปล่าศพเกิดเลยนะไม่มีว่ะคนดู ไหนปืนอะไรครับเนี่ยโอ้โหตกใจหมดเฮ้ยตกใจโอ้โหกล่องศพกล่องเดิมอีกแล้วนึกว่าคนนะ เฮ้ยคนเหลือ4คนแล้วว่าคนดูตอนนี้คือคนยุบอย่างไวนะ ไปเราลงเมืองข้างล่างดีกว่าไม่รู้ว่าผมว่ามันต้องมีสักคนแหละเมืองข้างล่างอ่ะเอาจริงเมืองข้างล่างนี่คือคนแม่งเยอะนะเป็นเมืองที่แบบคนค่อนข้างที่จะลงเยอะนะเมืองเนี้ยไม่รู้ว่ามันชื่อว่าเมืองอะไรนะ เมืองอะไรสักอย่างนี่แหละ จังหวะนี้มีคนหรือเปล่าถ้าไม่มีคนเราก็จะวิ่งไปซื้อไอเขาเรียกว่าอะไรนะเปิดตาล่าสังหารนะเราจะมาตามล่าหาคนกันนะ แล้วเปิดเลยนี่ซื้อมา1อันจิ๊บนี่ซื้อมาแล้วก็ซื้อกงซื้อเกาะ เสริมกงเสริมเกาะมาให้พงให้พร้อมแล้วดูดิตอนนี้วงก็แรงแล้วนะครับแล้วก็จะรีบเข้าวงแล้วเหมือนจะมีคนอยู่ด้วยเราเปิดตาล่าไปนะ มาดิ ผมว่าน่าจะอยู่แถวนี้แหละตอนนี้คือวงก็บีบแบบเกือบหมดแล้วนะเกือบหมดหลอด ไป let's go มาดิมีคนหรือเปล่าเฮ้ยใจเย็นนะน้องใจเย็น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 โอ้โหเกือบหลับแต่กลับมาได้เดี๋ยวตั้งไอ้วอลไปก่อน มองไม่เห็นนะคนดูเมื่อกี้ เกือบหลับดีที่มีเกาะถ้าไม่มีเกาะนี่คือหายไปแล้ว ไหนข้างบนยิงข้างบนยิงโอ้โหใจเย็นดิพี่ชาย ไหนวะตัวไหนมันหล่อยวะ เดี๋ยวเองเจอเดี๋ยวเองเจอเฮ้ยมันยิงปืนบอมมาใส่ผมรัวๆเลยว่ะ มาดิจังหวะนี้แล้วก็ต้องดันนะครับคนดูดันยับยับโผล่มาโผล่มาดิโอ้ยไม่โดนหัวไม่โดนหัว เราต้องรอยิงหัวให้ได้นะ โผล่มาแบบนี้เอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บคนดูจังหวะนี้ต้องรีบดันจังหวะนี้ต้องรีบดันเนี่ยเอาปืนบอมยัดไปหนึ่งทีจังหวะนี้ยังไงตามด้วยซองตามด้วยซองเรียบร้อยหวานเจี๊ยบวันนี้มันจะมีคนยิงอยู่เมื่อกี้เห็นแวบๆเนี่ยสดเสร็จยิงพื้นไปหนึ่งทีอ้าว เอ้ยโดนใครวะมาดิโผล่หัวมาพันยาก่อนนะครับคุณดูจังหวะนี้อ่ะ เฮ้ย มันมาจากไหนครับเนี่ยโอ้โหแล้วได้ที่3ว่ะคุณดูไอตัวนั้นแม่งได้คิวฟรีเฉยเลยนะคุณดูโอ้ไม่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ skill combo ก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับก็ถือว่าโกงอยู่นะคุณดูแบบวัดได้วัดคือ 1-1 นี่คือไหวหมดทุกตัวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคุณดูก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวทุกคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ